สวัสดีค่ะป๊อปปี้ 3 2 1 ค่ะ
สวัสดีครับกวินดีครับผมผัวปุ้ยครับ
ต้องมีชื่อลงท้าย
สวัสดีครับทีเจครับ
มีใคร รอคอยการกลับมารวมตัวกันของพวกเรา3 2 1 บ้างขอเสียงดังๆอีกครั้งได้ไหมคะ 8 ปีค่ะ ไม่ใช่แค่ทุกคนที่รอคอยค่ะพวกเราทั้ง 3 คนก็รอคอยการกลับมาวันนี้มากๆ
ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเราสามคนจะกลับมายืนบนเวทีแบบนี้ได้ครั้งหนึ่งนะ แต่ละคนก็มีหน้าที่ในชีวิตต่างกันนะครับกวินก็มีชีวิตที่ดีของกวินป๊อปปี้ก็มีชีวิตที่ดีของป๊อปปี้ผมก็ใช้ชีวิตแบบของผมไปนะครับแล้วก็8 ปีมาแล้วที่เราไม่ได้เจอกันนะครับ ว้าว
วันนี้จะเป็นวันแห่งความทรงจำของพวกเราทุกๆคนมากๆค่ะ
ใช่ครับ
ขอขอบคุณอย่างเป็นทางการก่อนรอบหนึ่งนะคะว่าขอบคุณครูฟาเรนไฮต์ขอบคุณเฮียกาซอขอบคุณคุณดูทุกคนขอบคุณ กวินกับทีเจมากๆที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกวินมีอะไรอยากจะพูดกับทุกคนไหมคะเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วที่ได้พูดก่อนที่เราจะไปร้องเพลงกันต่อ
ผมแค่อยากขอบคุณโอกาสที่ได้มาร่วมกันจริงๆนะครับมัน ผ่านอะไรมาเยอะครับในชีวิตผม
ใช่
การที่ผมได้ ขึ้นมารวมตัวอีกรอบผมรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรความทรงจำที่ผมจะเก็บไว้ตลอดชีวิตครับ
ขอบคุณที่โตมาด้วยกันนะคะขอบคุณที่โตมากับพวกเรา3 2 1แล้วก็ขอบคุณเรา3คนที่โตมาด้วยกันจนพวกเรามีวันนี้นะคะ
แล้วก็ อย่างสุดท้ายที่จะบอกสำหรับผมนะฮะคือไม่ได้อยู่ในสคริปต์เหมือนกันแต่อยากบอกว่าถ้าไม่มี 3 2 1 ก็ไม่มี Your Boy TJ นะครับ